สวัสดีทุกท่าน ไปเอาปลา หลงก็ขึ้นรถละ ไปเอาปลา ไปเอาปลาต่อ พอดีว่าหมอกลงนะท่าน มันก็เลยเป็นแนวนี้กระจกนี่ อ่ะ เร็วๆ จีจี้จะขึ้นด้วยไหม มาจีจี้ขึ้นมา นะจีจี้ จีจี้ก็จะขึ้นนะท่าน เฮ้ย ไอ้หลงโดดลงแล้ว อ่ะ ไป มันไม่ไป ไปดูปลากันทุกท่านเลย อ่ะ เร็วๆ หลง อ่ะ เร็วๆ จีจี้ มี FC นะ ผมเห็นคอมเมนต์มาอยู่ รถแบบนี้น่าจะใช้ได้ไม่เกิน 1 เดือนหรือว่า 3 วันนี่แหละ FC บอกอะนะ คอมเมนต์มาบอกว่ารถไฟฟ้าแบบนี้ เอามาใช้ในถนนแบบนี้ น่าจะไม่เกิน 1 เดือนหรือว่า 3 วันนี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิด คอมเมนต์เมื่อวานหรือว่าวันก่อน เมื่อวานเนาะ มาลุ้นกันว่ามันจะเกิน 3 วันหรือว่าเกิน 1 เดือนหรือเปล่า เขารับประกันนะทุกท่าน รถคันนี้เขามีประกันนะ ถ้ามันพังเราก็สามารถเปลี่ยนคันใหม่ได้นะ ถ้ามันพัง สมมุติว่ารถมันมีปัญหาทุกอย่างเลย เขาก็จะเปลี่ยนใหม่ให้เรา อย่างเช่นมอเตอร์ เขารับประกันเท่าไหร่ มอเตอร์ 1 ปีใช่ไหม 1 ปีหรือว่า 9 เดือนนี่แหละ เขารับประกันมอเตอร์ 1 ปีหรือว่า 9 เดือนนี่แหละ ส่วนแบตเตอรี่ก็ 1 ปี รับประกัน 1 ปี แบตเตอรี่นี่ประกัน 1 ปี ส่วนมอเตอร์เนี่ยจำไม่ได้ว่า 9 เดือนหรือ 8 เดือน เอาเป็นว่าถ้ารถมันเสีย แบตเสียหรือว่ามอเตอร์เสีย เพราะว่าอย่างอื่นมันไม่ค่อยเสียทุกท่าน ไอ้สาเหตุทำไมเขาประกันแค่แบตเตอรี่กับมอเตอร์ เพราะว่าอย่างอื่นในรถเนี่ยมันไม่เสียพี่น้องเอ้ย มันจะไม่เสียอย่างอื่นในรถเนี่ย มันจะไม่เคยเห็นเสีย เขาก็เลยไม่ประกัน เขาประกันแค่มอเตอร์กับแบตเตอรี่ แล้วเท่าที่ผมใช้อย่างอื่นมันก็ไม่เสียนะ ไม่มีอะไรเสียนอกจากมอเตอร์กับแบตเตอรี่ รถคันเก่าก็เป็นเหมือนกัน มอเตอร์เสีย ใช้งานหนักเกินไป ไปดูปลาทุกท่าน โอ้ คนนี้มีคนมาตกปลา เบรกทีลากล้อเลย ดูปลาก่อนทุกท่าน เรียบร้อยทุกท่าน ได้ปลามาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ ได้มีตัวใหญ่ๆ นี่ ได้ปลาช่อนเอาไปทำป่น แล้วก็ได้ปลาปากนี่มันปลาอะไรนะ ปลาขาวไทยเนาะ ปลาขาวไทยเนาะท่าน เอาไปนึ่งนะ ตัวใหญ่เลยนะครับ ไป โอ้ ในขณะเดียวกันชาวบ้านก็ยกยอนะพี่น้องเอ้ย เพียบ โอ้ ยกยอสามสี่คน ชาวบ้านยกยอกันแต่เช้าเลยพี่น้อง เล่นน้ำแต่เช้าเลย คนนะ ยกเอา ยกเอา ปลาแต่เช้าเลย เนี่ย ไปดูฝายใหม่ก่อน เขาทำถึงไหนแล้ว เห็นเขาเอาคนงานเอารถแมคโครมา เดี๋ยวไปดูฝายชะลอน้ำก่อน ขี่ไปดูฝายชะลอน้ำอันใหม่นะท่านว่าเขาทำยังไง เขาทำถึงไหนแล้ว โอ้ แต่ว่าทางมันไม่ดีอะ เดินเอาดีกว่า เสียดายรถ เดี๋ยวรถเปื้อน ทางมันค่อนข้างที่จะเละเทะนะพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เดี๋ยวเดินเอาดีกว่า เดินขึ้นไปดูก่อน เขาทำฝายต่อเนื่องจากที่เขาทำค้างเอาไว้นะท่าน โอ้ ปลาขึ้น นาข้าวตรงนี้เนี่ยโดนน้ำท่วมไปนะ แต่ว่ามันรอดเฉยเลย รอดแบบ 20% ที่เหลือไม่รอด มาดูว่าเขาทำฝายยังไง โอ้ เขาเอาดินเพิ่มนะนี่ ใช่ไหม โอ้ เขาปูแบบนี้เลยนี่ นี่ท่านผู้ชม เขาเอาเหล็กมาปูนี่ เอาตะข่ายมาปู อู้ ปลาเว้ย ปลาขึ้น อู้ แล้วเขาก็ขุดตรงนี้ ตรงนี้เป็นหาดหรือเปล่านี่ โอ้ ทำนาได้นะนี่ ตรงนี้เนาะ ทุกท่าน ตรงนี้ทำเป็นแปลงนาได้เลยนะนี่ เออ ใครที่แบบที่ดินอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็จะได้ประโยชน์ เอาตรงนี้ทำเป็นแปลงนาได้เลย เพราะเขาน่าจะไม่ได้ทำอะไรตรงนี้ หรือเปล่า โอ้ เขาเรียงหินนะท่าน ตอนแรกมันยังไม่มีหิน ตอนนี้มีหินแล้ว เออ นี่เขาน่าจะเรียงหินยาวมานี่เลยนะมั้งนี่ โอ้ เออ เอา นี่นะท่าน ฝายชะลอน้ำตรงโน้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้หนึ่ง มันไหลเชื่อมกันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นน้ำวนทีนี้ มันก็จะเป็นแบบน้ำวนลึกเลย ตรงนี้ลึกมากทุกท่าน เขาจกนะ เออ ใครตกลงไปตรงนี้นี่ขึ้นไม่ได้แล้วนี่ เป็นน้ำวนเลยนะตรงนี้นะ นี่เขาเรียงหินแบบนี้ โอ้ สวยดีนะ ไม่รู้เขาเสร็จหรือยังนะทุกท่าน แต่ดูแล้วน่าจะยังอะนะ เออ คนโน้นก็ตามมาตกเบ็ดอยู่ตรงนี้ละ โอ้ เขาทำราวตรงนี้ด้วย ราวจับนะทุกท่าน ก็มีราว โอ้ น้ำเต็มเลย นี่ทุกท่าน เขามีราวจับ แล้วก็เขาน่าจะทำทาง อันนี้นะ ทางลงไปปิดน้ำเปิดน้ำได้นะ นี่ทุกท่าน เห็นไหม โอ้ เขาทำสวยดีนะ นู่นไปตกเบ็ดอยู่ตรงโน้นละ แล้วตรงนี้นะเขาทำถนนนะท่าน ทำถนนไปทะลุไปโน่นหรือเปล่า ทะลุไปข้างๆ บ้านมาดามนะ ไม่แน่ใจ นี่ โอ้ ดูน้ำมหาศาลเลย เดินมาดูอีกสักหน่อยหนึ่งตรงนี้ ทำยังไง โอ้ ตรงนี้ก็น้ำท่วมหรือเปล่านี่ โอ้ ตรงนี้เขาทำเป็นคล้ายๆเหมือนถนนใช่ไหม จะทำถนนหรือเปล่าอันนี้ ทำถนนทะลุไปโน่นนะ ทำยาวไปเลยเนาะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นแปลงนา โอ้ ฟืนทุกท่าน ไปทำฟืนได้นะนี่ ตรงนี้น้ำตรงนี้มันจะออกไหนวะนี่ น้ำนี่ โอ้ หลากลายเนาะ สียังไม่แห้งเลย สวยงาม สวยงามทุกท่านนี่ ภาวนาขอให้เขาทำถนนเถอะ ทำถนนทะลุโน่นนะ แต่เขาอาจจะรอแบบข้าวเกี่ยวเสร็จก่อนหรือเปล่า ไม่แน่ว่าตะข่ายแบบนี้แล้วเขาจะทำอะไรต่อนี่ เอาหินลงไปอีกบ่หรือไง ตะข่ายอันนี้นะ หรือว่าแบบนี้เลย อ่ะ ก็รอดูกันต่อไป แต่ว่าเห็นเขามาทำงานอยู่ทุกวันอยู่นะ ตรงนี้นะ เห็นเขามาทำอยู่ทุกวันอยู่ เห็นคนงานมาเต็มคันรถคันรถมาทุกวันอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเขามา เขาไม่ตั้งแคมป์เนาะ เขาไม่ได้ตั้งแคมป์คนงาน เราจะปูด้วยผ้าก่อนเห็นไหมนี่ ก็จะมีผ้าก่อนชั้นหนึ่ง ก็ปูผ้าแล้วก็เอาหินนะครับ หินภูเขาใส่ หินภูเขาก้อนใหญ่ใส่ อันนี้เป็นหินภูเขาที่เขาไประเบิดภูเขามานะท่าน ส่วนใหญ่ผมจะเห็นแบบนี้เนี่ยอยู่ที่ลาว หินแบบนี้อยู่ลาว เขาระเบิดเอาเขาเป็นลูกๆเลยมา เอาหินมันมาขาย เขาจะมีเครื่องบดให้มันเป็นแตกเป็นก้อนเป็นก้อน ตรงนี้ไม่รู้เขาจะทำทางไหมทุกท่านนี่ เพราะทางมันเละนะ เขาน่าจะทำอยู่แหละ ทำทางแล้วก็ใส่ท่อตรงแถวๆนี้เนาะ ไม่งั้นในนาแปลงนี่นี่น้ำท่วมแน่ๆ นี่ขนาดหน้า ไม่ใช่หน้าฝนแล้วนี่ ฝนเริ่มหมดแล้ว น้ำเต็มเลย มันไม่มีที่ระบายน้ำออกนะ อ่ะ ฝากไว้ที่นี่ทุกท่าน สวัสดีครับผม